จังหวัดชัยภูมิก็ได้ร่วมกับชมรมจักรยานของจังหวัดชัยภูมิจัดให้มีการปั่น ใช้โครงการว่าผู้ว่าพาปั่นชมเมืองชัยภูมิเป็นประจำทุกวันพุธนะครับในช่วงประมาณสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นแล้วเราก็จะปั่นชมเมืองทั้งในตัวจังหวัดชัยภูมิแล้วก็ปั่นออกไปเยี่ยมอำเภอต่างๆก็จะมีพี่น้อง ที่ชมรมปั่นจักรยานจากตัวจังหวัดชัยภูมิ เมื่อปั่นไปถึงอำเภอต่างๆชุมชนต่างๆก็จะมีพี่น้องจากชุมชนออกมาปั่นจักรยานร่วมกันวันนี้เราก็ปั่นมาที่ตำบลนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิก็มีกิจกรรมร่วมกันคือได้มีการมาสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อมอบให้กับพี่น้องชาวตำบลนาเสียวไว้ใช้ประโยชน์นะครับก็เป็นผลงานของการปั่นนอกจากจะเป็นการลดการใช้พลังงานเป็นการออกกำลังกายเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่หมู่พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิแล้ววันนี้เราก็มาปั่นเพื่อสร้างสิ่งสาธารณูประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชน คือฝายชะลอน้ำที่เราเห็นอยู่ข้างหลังครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมปั่นกับชาวจังหวัดชัยภูมิทุกวันพุธเวลาบ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปครับเชิญทุกท่านที่หน้าศาลากลางเราจะออกพร้อมกันเวลาสามโมงครึ่งทุกวันพุธครับ
ลม ไปเราไปจักรยานคันเท Car Free Day เราไปปั่นด้วยกัน รวยหรือจนก็ไม่สำคัญ ไม่มีชนชั้นมีแต่ฉันและเธอ ภูเขาสูงเพียงใด เส้นทางยาวไกลสุดตา มองสายน้ำมองทุ่งหญ้า พาหัวใจลอยลม ไปเราไปไปให้ลมปะทะหน้า แสงแดดแรงกล้าเราก็จะไป ยังคงมีเส้นทางอีกมากมาย
ผมเองได้รับทราบจาก
ถ้าไม่ออกไป
พี่น้องชมรมจักรยานว่า
คงไม่มีวันพบเธอ
จะมีการมาสร้างฝายหน้าที่ตำบลนาเสียว ผมเองไม่มีเวลามาร่วมกิจกรรมในการทำด้วย แต่ก็ได้จะส่งใจเข้ามาร่วมว่า เอ่อเมื่อปั่นเสร็จแล้วเมื่อทำเสร็จแล้วก็อยากจะปั่นมาดูนะครับ แล้วก็รับทราบจากทางชมรมจักรยานว่าได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ดูมาชม การปั่นจักรยานที่เราผ่านมาเป็นการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ แล้วก็ปั่นจักรยานเพื่อท่องเที่ยว รวมทั้งปั่นจักรยานเพื่อสร้าง ความเข้าใจอันดี สร้างความรักในหมู่ พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิด้วยกัน เราสัญจรไปตามอำเภอต่างๆ ก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องต่างอำเภอเป็นจำนวนมาก แต่วันนี้ก็นับเป็นครั้งแรกที่เราได้ปั่นจักรยานมาแล้ว ได้ร่วมกัน
ไปเราไป
สร้างสาธารณประโยชน์ในครั้งนี้ก็คือสร้าง
จักรยานคันเท วันไหนเซ็งเซ็ง
ฝายชะลอน้ำหรือฝายแมวซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ
ไปขี่เล่นกัน ไปเราไปเส้นทางเดียวกัน
ของจังหวัดชัยภูมิ
ใต้ดวงตะวันสีทองส่องทาง มีรักมีเธอ มีเกลอมีเพื่อน คอยย้ำเตือนไปสู่จุดหมาย เส้นทางแห่งมิตรยังอีกยาวไกล ชักช้าอยู่ใหญ่เรามาไปด้วยกัน ภูเขาสูงเพียงใด เส้นทางยาวไกลสุดตา มองสายน้ำมองทุ่งหญ้า พาหัวใจลอยลม ไปเราไปจักรยานคันเท Car Free Day เราไปปั่นด้วยกัน รวยหรือจนก็ไม่สำคัญ ไม่มีชนชั้นมีแต่ฉันและ